ชมวิวกันพี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะเข้าซอย เข้าซอยนะคะ ทุกคนตอนนี้เข้าซอยแล้ว เข้าซอยน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศตามซอย จักน้อยนะคะ ทุกคนค่ะเมามอยหอยสังไปนำนะทุกคนนะ ค่ะโอ้ยบรรยากาศเขาก็ฮ้อนเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ยเปรี้ยงคักเปรี้ยงแน่ละ แดดจัดนะคะ ซอยน้อยซอยน้อย บรรยากาศฮ้อนแฮงอลังการงานกระสร้างพี่น้องเอ้ยซอยน้อย เข้าซอย ไปบ้านเพื่อนเพื่อนพี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศ ธรรมชาติ โอ้ลบลบอย่างไวเลยพี่ รถมาพี่น้องลบอย่างไวเลยพ่อใหญ่ก็ได้ อ๋อถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงบ้านเพื่อนเพื่อนแล้วเนาะพี่น้องเข้าไป ค่ะ ไปเช็ค เช็คน้ำให้เพื่อนเพื่อนพี่น้อง สระว่ายน้ำนะคะทุกคนค่ะ สะเดือนพาชมบรรยากาศย่างรอบสนามจักหน่อยก่อนนะ ย่างรอบสนามย่างย่างรอบอัน ถนนก่อนพี่น้องชมบรรยากาศภายนอก ได้ออกมาแล้วก็สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศจักหน่อยนะคะ โอ้ผักกระถิน เก็บผักกระถิน สะเดินขออนุญาตเก็บผักกระเฉดก่อนผักกระถินก่อนพี่น้อง นุ้ย ชะลอชะลอเดี๋ยวจะลื่น กินให้หมดเลยค่ะนมน่ะ พี่นุ้ยน้อยมาถือผักกระถินให้พี่น้อง กระถินริมรั้ว บรรยากาศ พาเดินชมบรรยากาศ ชมบ้าน บ้านสวยๆ พี่น้องเอ้ย อะไรคะ ธรรมชาติขนาดพี่น้องเอ้ย มันกำลังก่อสร้างบ้านเรือนอยู่ โอ้ผักขี้เหล็กงามแฮงพี่น้องปองปาย ไป กลับเขาก็ได้ โอ้บรรยากาศดี ดีลมอยู่นี่ลมมีมีลมพี่น้องเลย เสียงนกฮ้อง อย่าแล่นหลายลูก ลมได้เฮ้ย นมน่ะย้อยล่ะ กินดีๆค่ะนม เอาบ่ถึง สูง สูงพี่น้องป้องปายผักกระถิน เอาวันนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากมายที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ทุกคนค่ะนะ นะคะ สวัสดีค่ะ